สอนเล่นเพลงคนไม่สำคัญของพี่พลพลนะครับอยู่ในคีย์ C major ผมจะเข้าเนื้อร้องเลยนะครับท่อนแรกวิธีการคอร์ด C กับ E minor เล่นสองจังหวะ A minor เล่นสี่จังหวะครับในท่อนแรกนะครับ D minor สี่จังหวะ แล้วก็คอร์ด G สี่จังหวะนะครับอ่ะอันแรก แม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ สังเกตว่าผมจะเล่นมือซ้ายแค่ เบสตัวเดียวนะครับ เอาตัวเดียวก่อนนะครับหรือใครจะเล่นคู่ห้าก็ได้นะครับตรงนี้นะครับอย่าเล่นเยอะนะครับถ้าเล่นยิ่งเยอะยิ่งรกนะครับ เอาใหม่นะครับแม้ไม่ใช่คนโปรด อย่างคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่า ในสายตาเธอ แค่นี้ครับต่อไปคอร์ด D minor คอร์ด G คอร์ดละสองจังหวะ E minor กับ A minor คอร์ดละสองจังหวะ แล้วก็คอร์ด D minor สอง สี่จังหวะแล้วคอร์ด G สี่จังหวะนะครับบรรทัดที่สองนะครับไม่เคยทำให้คำ ตรงนั้นสี่ สี่คอร์ดแรกคอร์ดละสองจังหวะแล้วก็ D minor กับ G คอร์ดละสี่จังหวะนะครับ D minor ตรงนี้นะครับคอร์ด G ตรงนี้ E minor ตรงนี้ A minor มาตรงนี้ กลับมา D minor G อ่ะ D minor นะครับ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน อ่าตรงนี้คอร์ด G สี่จังหวะครับแค่นี้ครับ วิธีการเล่นที่ผมเล่นนะครับเป็นการเล่นโดยการใช้คอร์ดพลิกกลับนะครับเอามาเอามาผสมกันทำให้มือของเราอยู่ใกล้กันที่สุดนะครับไม่ไม่ห่างกันออกไปไกลการที่มือเราออกไปไกลเนี่ยมันทำให้เสียงไม่เพราะโดยเฉพาะมือใหม่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีหนังสือคอร์ดพลิกกลับนะครับสามารถกดสั่งได้เลยนะครับตะกร้าด้านล่างนี้นะครับ สามารถทักแชทของเพจก็ได้นะครับคอร์ดพลิกกลับคือสิ่งสำคัญมากนะครับสำหรับการเล่นเปียโนนะครับถ้าทุกคนไม่รู้จะทำให้การเล่นเปียโนของเราเป็นเพลงช้ามากเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆไปซื้อกัน นะครับมีไว้ครอบครองกันได้เลยนะครับ มาดูท่อนที่สองครับผม เล่นเหมือนกันครับ C ขอเพียงเธอไม่ลืมสองจังหวะ E minor สองจังหวะ A minor สี่จังหวะ ต่อไปคอร์ด D minor D minor สองจังหวะคอร์ด G สองจังหวะคอร์ด E minor สองจังหวะ A minor สองจังหวะ อ่ะเอาเฉพาะบรรทัดนี้นะครับขอเพียงเธอไม่ลืม ว่าใคร อยู่ตรง นี้ ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน A minor อ่า A minor สองจังหวะนะครับต่อไปบรรทัดต่อไปครับ D minor สองจังหวะ G สองจังหวะ E minor สองจังหวะ A minor สองจังหวะ D minor สองจังหวะ G สองจังหวะ C C เล่นหนึ่งห้องเลยนะครับสี่จังหวะและคอร์ด G G C ตรงนี้ G ตรงนี้ก็ได้ นะครับ G สี่จังหวะ อ่ะ เอาท่อนนี้นะครับบรรทัดที่สองนะครับ แค่นั้นก็เกินพอนะครับ แค่นั้นก็เกินพอ ให้คน อย่างฉัน D minor ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน อ่า C สี่จังหวะเสร็จแล้วจะมีเมโลดี้นิดนึงนะครับอ่าเล่นเท่ๆเลยตรงนี้ ไม่ว่าเป็นที่อาจจะเข้าท่อนฮุกนะครับ ผมจะเล่นฝันดียิ่งกว่าคืนไหนนะครับ D minor ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน สองสามสี่ อ่าแล้วก็ไปท่อนฮุกครับคอร์ด C สี่จังหวะ คอร์ด F สี่จังหวะ D minor สี่จังหวะ G สี่จังหวะ E เจ็ด ให้เราเล่นเป็นคอร์ด E E เลยนะครับ E major E major เล่นตรงนี้ครับ จากเมื่อกี้คอร์ด G ไป E major ตรงนี้ครับ แล้วก็ไป A minor มาตรงนี้ครับ มา A minor ตรงนี้ครับพอใกล้ที่สุด D minor เล่นตรงนี้เลย เพราะว่ามันมาทางทิศนี้แล้วนะครับนี่แหละเรื่องคอร์ดพลิกกลับนะครับเราจะสามารถจับคอร์ดได้ทุกที่นะครับ D minor กลับมา G อ่าดูนะครับ ท่อนฮุกครับ ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป คอร์ด E major ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉัน บ้างหรือเปล่า แค่นี้ครับ ต่อไปครับท่อนสุดท้ายคอร์ด C สี่จังหวะ F สี่จังหวะเหมือนเดิม D minor สี่จังหวะ G สี่จังหวะ แล้วคอร์ดเดิมเลยครับ E major สี่จังหวะ A minor สี่จังหวะ ต่อไปคอร์ด D minor สองจังหวะ คอร์ด G สองจังหวะ และคอร์ด C สี่จังหวะ ไปนะครับ และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี แค่นี้ครับ ถ้าเราจะไปท่อนสุดท้ายก็ รักฉันบ้างหรือเปล่าคนดี อ่ะเราไปฝึกกันดูครับ ใครที่ยังเล่นเปียโนไม่เป็นเพลงหรือแยกประสาทไม่ออกนะครับไปสมัครคอร์สของครูเบิร์ตได้เลยนะครับชื่อคอร์สเปียโนเริ่มใหม่ถูกใจวัยเกษียณนะครับคลิกที่บ้านเขียวได้เลยนะครับที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถสอบถามได้เลยใครที่สนใจพิมพ์สนใจได้เลยนะครับ แล้วเราไปเจอกันในคอร์สเรียนของครูเบิร์ตครับผม